สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบเจอกับมิสโมอีกแล้วนะคะเนาะมื้อนี้มิสโมก็เป็นมื้อใส่แรงงานของมิสโมอีกมื้อหนึ่งคือกันเนาะจ้าเนาะเออมื้อนี้มิสโมสิมาเฮ็ดงานระบบ manual จ้าระบบ manual อยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะจ้า manual คือระบบทำด้วยมือค่ะ แต่ว่า สลัดของเฮาใส่สลัดชูเฮาใส่มือใส่เนาะค่ะเนาะถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดเฮาใส่เครื่องก็ใส่ได้จ้าแต่ว่าใส่เครื่องเส้นสิบ่ค่อยยาวแล้วก็บ่ค่อยสวยเนาะค่ะเพราะว่าเครื่องมันสิมีบล็อกแบบว่าบล็อก เป็นสลัดที่สั้นเนาะค่ะบ่สวยงามปานใดเนาะจ้าบริษัทมิสโมก็เลยเลือกที่สิใช้เครื่องเนาะจ้าเนาะจ้าเบิ่งวิธีการสไลด์เนาะจ้าเนาะ สไลด์ไปกับมือเนาะค่ะเนาะ สไลด์เร็วๆจ้าสไลด์สไลด์สไลด์นี่แหละจ้าเห็นว่าจ้านี่แหละจ้าระบบ manual ของประเทศฝรั่งเศสค่ะ ระบบทำงานด้วยมือเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะมิสโมก็สิมาสาธิตของมิสโมใส่ให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ใส่จ้าใส่ไปเรื่อยๆ เห็นบ่จ้า ใสก็จั่งใสน้ำแข็งบ้านเฮานี่จ้า ใสแบบนั้นเลย ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้มิสโมเนี่ยเด้อค่ะเด้อใน การทำงานของมิสโมค่ะมิสโมก็พยายามที่สิมานำเสนอหน้าที่การงานของมิสโมให้ท่านผู้ชมทางบ้านเบิ่งเนาะจ้าเนาะ จ้า ก็สิออกมาฝอยจั่งซี้จ้าสวยจ้า แต่มิสโมสิเอาลงแหน่จักหน่อยหนึ่ง รู้สึกว่ามันสิน้อยโพดเนาะจ้าเนาะ ใสจ้าใสไปเรื่อยๆระบบ manual รับชมมิสโมเฮ็ดงานไปเพลินๆเนาะจ้าเนาะ มิสโมก็ พยายามที่สินำเสนอเรื่องงานของมิสโมเนาะค่ะเนาะชีวิตหญิงไทยใช้แรงงาน ชีวิตคนเอเชีย ชีวิตคนไทยใช้แรงงานอยู่ประเทศฝรั่งเศสอาทิเช่นกลุ่มของมิสโมคือกลุ่มของพนักงานซูชิเนาะค่ะเนาะว่ามิสโมเฮ็ดงานในลักษณะใดยากบ่ลำบากบ่เมื่อยบ่จ้าหรือว่าง่ายหรือจั่งใดเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่ประเทศฝรั่งเศสนี่ค่าตอบแทนก็สูงเนาะจ้าเนาะค่าตอบแทนดีเนาะจ้าเพราะว่าประเทศฝรั่งเศสนี่ใช้เงินยูโรเนาะค่ะเนาะ ซึ่งยูโรหนึ่งในขณะนี้รู้สึกว่ามิสโมไปเช็กเบิ่ง ยูโรหนึ่งนี่ประมาณ สามสิบหกจุดหกจ้ะสามสิบหกจุดหก ก็หลายเนาะจ้าเนาะ อยู่ประเทศฝรั่งเศสนี่ ถัวเฉลี่ยชั่วโมงเฮ็ดงานเนาะจ้ามันสิถูกมื้อละเจ็ดชั่วโมงจ้ะ เฮ็ดงานบ่หลายจ้ะ เพราะว่า เรา เราได้ชั่วโมงประมาณ สามสิบห้าชั่วโมงต่อสัปดาห์จ้ะของมิสโมได้สามสิบห้าจ้ะ ค่าแรงก็ถูกชั่วโมงละสิบยูโรจ้ะสิบกว่าๆคูณเอานะจ้ะเนาะมิสโมบ่สามารถที่สิคูณให้ออกมาได้นะจ้ะเนาะ <coughs> มิสโมทำงานอยู่นะจ้ะเนาะ จ้ะ ชมบรรยากาศเล่นชมบรรยากาศไปพร้อมมิสโมนะจ้ะเนาะ บรรยากาศการทำงานจ้ะบรรยากาศทำงานห้างนะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ มิสโมจากบ้านมาไกลมาเฮ็ดงานนี่ล่ะจ้ะ จ้ะรับชมไปกับมิสโมนะคะเนาะมิสโมก็สิขออนุญาต ใส่สลัดชูไปเรื่อยๆนะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะจ้ะเนาะ เห็นว่าจ้าวิธีการใส่ของมิสโม ปวดแขนค่ะท่านพี่น้องบ่ต้องไปลงยิมยากเลยค่ะเฮ็ดงานซูชิเนี่ย บ่ต้องไปออกกำลังกายอยู่ยิมยากเลยจ้ะออกกำลังกายอยู่บริษัทของมิสโมนี่ทั้งแขนทั้งขาทั้งมือทั้งหัวไหล่จ้ะ บ่ต้องไปเสียเงินยากเลยจ้ะมิสโมเฮ็ดงานอยู่นี่ คันบ่เมื่อยก็บ่ได้เงินเนาะจ้ะเนาะ ต้องสู้ค่ะสู้ไปกับมิสโมเนาะค่ะเนาะสู้ไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ แต่อยู่อยู่นี่ค่าแรงมันก็สูงนะจ้ะเนาะ เราเฮ็ดมาก็เป็นเงินเป็นทองเนาะจ้ะบ่มีการโกงกันเนาะจ้ะเนาะบริษัทเรามิสโมก็ได้จ่ายภาษีจ้ะ เวลามิสโมเฒ่าแก่ไป เงินที่มิสโมทำงานอยู่นี่ก็สิย้อนกลับมาหามิสโมคืนจ้ะเนาะ ตอนที่ช่วงที่มิสโม retire งานจ้ะคือว่ามิสโม หยุดหยุดการทำงานแล้วจ้ะ คือบั้นปลายชีวิตมิสโมก็สิมีเงินในส่วนส่วนนี้จ้ะไปกินอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ ใส่ ใส่ไปเรื่อยๆจ้ะ ใส่แข่งกันกับ พนักงาน มื้อนี้มีพนักงานสองคนจ้ะ น้องเพิ่นใส่เก่งจ้ะ
น่าสิเบิ่งได้
เฮ็ดงานไปหยอกกันไปจ้ะม่วนหลาย เฮ็ดงานนำกันแล้วผิดกันบ่ม่วนเนาะจ้ะเนาะ มิสโมก็สิใส่ให้มันแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็ใกล้สิจบการทำงานของมิสโมแล้วจ้ะมิสโมอยู่แผนกเตรียมของจ้ะส่วนมากก็สิเตรียมพวกสลัดพวกหยังนี่ล่ะจ้ะไว้ให้กาเช้ากาเช้านี่เป็นเป็นการผลิตเนาะจ้ะเนาะผลิตผลิตสินค้าออกไปหน้าร้านเนาะจ้ะเนาะ ก็ดีจ้าเราได้ประสบการณ์เรารู้จักเทคนิครู้จักการทำงานรู้จักกลไกของบริษัทซูชิเนาะจ้าเนาะเรารู้จักเราสามารถที่จะแบบผสมน้ำส้มผสมสลัดเฮ็ดซูชิเฮ็ดหยังได้เนาะจ้าเนาะเรารู้จักเนาะอาจจะเอาไปต่อยอดอยู่เมืองไทยก็ได้เนาะจ้าเนาะประสบการณ์โดยตรงกับฝรั่งเนาะจ้าใส่ไปเรื่อยๆกับมิสโมจ้าใส่ใส่ใส่ไปจ้าระบบ manual ฝรั่งเศสจ้ะมาเด้อผู้ใดอยากทำงานต่างประเทศจ้ะเข้าไปสมัครในกลุ่มแรงงานได้เลยเนาะค่ะเนาะแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าสิยากแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าช่วงของโควิดเนาะจ้ะม่วนบ่จ้าเบิ่งมิสโมทำงาน ต้องระมัดระวังจ้าในการทำงาน อันนี้เราก็มีบางช่วงบางตอนที่เราเผลอได้เนาะจ้าอันนี้ก็มีสวัสดิการจ้ามี เพราะว่างานของมิสโมนี่เป็นเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเราใช้ของมีคมใช้มีดใช้หยังเนาะจ้าเนาะน้องเพิ่นก็เกิดอุบัติเหตุไปเมื่อกี้เนาะจ้าเนาะใส่ไหมติดเชื้อหรือเปล่ามันเลือดขอบคุณค่ะเอาอีกอันไหมเอาอีกอันพี่เอาอีกอันให้เดี๋ยวพี่เอาอีกอันให้ ปิดปิดไปไอ้นั่นก่อนแป๊บนึงมุมเดียวกันกับของพี่เลยอ่ะ มุมเนี้ยแหละดันเน่ Bon appétit. Merci. Encore.
มาเลย
โอเค
ลูกค้าคันสั่งหนึ่งมักสั่งกล่องหนึ่งตลอดเลย
พิมพ์เสนอให้เอาอีกแล้ว
เดือน
โอเค Au revoir.
Au revoir.
ลูกค้ามาสั่งมาสั่งข้าวจ้ะโทษทีหลายๆเนาะจ้ะเนาะที่มิสโมออกจากเฟรมไปเนาะค่ะเนาะข้าวใส่น้ำส้มกล่องละสองยูโรเด้จ้ะอยู่นี่ <laughs> พนักพนักงานร้านปลาเฮ็ดปลาขวมจ้ะ ปลาขวม <laughs> อืมก็ม่วนไปอย่างเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดงานอยู่ห้างเห็นผู้คนที่หลากหลายเนาะจ้ะเนาะผู้คนที่หลากหลาย หลากหลายอาชีพ หลากหลายการงานเข้ามาจับจ่ายซื้อของซื้ออาหารในการกินเนาะค่ะเนาะพิมพ์พี่ขอไอ้นั่นหน่อยจ้ะจ้ะพอพอมิสโมใส่สลัดได้แล้วแม่นบ่จ้ะพอใส่แล้วแล้วมิสโมก็สิเอาแครอทนี่จ้ะมาผสมจ้ะเพื่อสร้างสีนะจ้ะเนาะสร้างสีสันให้สลัดของมิสโมนะจ้ะให้น่ารับประทานขึ้นเนาะจ้ะเนาะน่ารับประทานบ่จ้ะเบิ่งเป็นสีสีแทรกเนาะจ้ะเนาะเอาสีส้มมาแทรกนะจ้ะนี่แหละจ้ะเทคนิคการเฮ็ดสลัดของมิสโมของบริษัทมิสโมนะจ้ะเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะฝากฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องยูซุยมิสโมด้วยนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอของมิสโมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะว่ามิสโมสินำเสนออีหยังนะจ้ะว่ามิสโมสินำเสนอสิ่งใดในการทำงานของมิสโมนะจ้ะเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะมิสโมขออนุญาตใส่สลัดให้มันแล้วก่อนนะจ้ะเนาะบ๊ายบาย